Play Friends.
นิทานอีสปเรื่อง กระต่ายกับกบ กระต่ายตัวหนึ่งเกิดความรู้สึกว่าชีวิตของมันช่างไม่มีความสุขเอาเสียเลย เพราะต้องถูกสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ารังแกอยู่เสมอ และยังต้องคอยหนีนักล่าที่คอยจ้องจะเอาชีวิตด้วย มันจึงไม่อยากมีชีวิตที่หลบๆซ่อนๆอีกต่อไป มันจึงเดินอย่างหมดอาลัยตายอยากไปถึงทะเลสาบแห่งหนึ่ง พลันความคิดก็วิ่งเข้ามาในสมองว่า ถ้ากระโดดน้ำตายอาจจะทรมานน้อยกว่าถูกสัตว์อื่นล่าไปเป็นอาหารก็ได้ จากนั้นมันจึงทำท่ากระโดดลงไปยังทะเลสาบ ขณะเดียวกันนั่นเอง เมื่อกบที่เล่นน้ำอยู่ใกล้ๆ เห็นเหตุการณ์เข้า ก็พากันตกกระจายมาก และกระโดดหนีลงน้ำเพื่อซ่อนตัวกันอย่างอุตลุดเลย เมื่อกระต่ายเห็นเช่นนั้น จึงเอ่ยขึ้นว่า อ๋อ ที่แท้จริงแล้วยังมีผู้ที่อ่อนแอและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากกว่าข้าอีกตั้งมากมายนี่นา ข้าไม่น่าคิดสั้นอย่างนี้เลย หลังจากนั้นกระต่ายก็ไม่เคยคิดที่จะฆ่าตัวตายอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมองผู้ที่อยู่ต่ำกว่าเราเมื่อเกิดความท้อแท้สิ้นหวังในชีวิต